วันต่อไป ฉะนั้นเราให้มีสติมีปัญญา มีสติมีปัญญานั่นแหละ พากันรีบเร่งสร้าง ตน ให้เป็นที่พึ่งของตนได้ทุกคนตามกำลังสติปัญญา ตามกำลังสติปัญญา ตามศรัทธาตามความเพียร พากันรีบเร่งในเมื่อเรามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นหลักจิตหลักใจให้อยู่ ยังพึ่งพาอาศัยได้อยู่นั่นแหละอาศัยขวนขวายทำบุญทำทานรักษาศีล ปฏิบัติธรรมขัดข้องอะไรสงสัยอะไรก็กราบเรียนเรียนถามท่านนะ ท่านก็จะปลดให้เป็นเปาะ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 ไปเป็นขั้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 นไป ถ้าขาดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปละหมดโอกาสเลยนะ เพราะว่าหลวงปู่นี่ มีประสบการณ์มาแล้ว หลวงปู่นี่มีประสบการณ์มาแล้วเคยอุปถากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาก่อนนั่นแหละพระอรหันต์ เนี่ย ท่านก็เตือนนะ ก่อนท่านจะละธาตุขันธ์ ท่า <coughs> นก็เตือนซะก่อน แต่ท่านเทศเป็นปริศนา เทศเป็นปริศนาว่า ให้พากันรีบเร่งบำเพ็ญนะ ท่านว่าเล่าหรอกว่าให้พากันรีบเร่งบำเพ็ญเด้อ แม่สาม มันเหลืออยู่บ่ทอเล็บดำเด้เพิ่นว่า นั่นล่ะคือกันกับพระอานนท์นั่นต่อไปเออ มันเหลืออยู่บ่ทอเล็บดำเด้แม่สามเพิ่นว่าเพิ่น เอิ้นแม่สามดีว่า ทำไมนั่นคุณแม่ก็ยังไม่ได้บวชคุณแม่ยังเป็นแม่ แม่ดำแม่ขาวโยนดอก มันเหลืออยู่บ่ทอเล็บดำเด้แม่สามพากันรีบเร่งเขาเด้อ พากันอ่าบำเพ็ญเพิ่นจะว่าแต่บำเพ็ญดอกหลวงปู่ พากันบำเพ็ญเด้อรีบเร่งเขาเด้อ เพิ่นเทศติดต่อกันอยู่หลายครั้ง คำเดียวนี่มันดอก กะลูกศิษย์ทั้งหลายกะ กะเหมือนกับพระอานนท์นั่นแหละความปิติ ความอบอุ่น บ่มีเดือดร้อนอิหยัง ฟังแล้วกะปิติซั่นน่ะพ่อแม่ครูอาจารย์เทศกะ ปิติอยู่ซั่นน่ะเออ มันเหลืออยู่บ่ทอเล็บดำเด้แม่สาม พากันบำเพ็ญเด้อรีบเร่งบำเพ็ญเด้อ ท่านก็เทศอย่างอื่นไปนั่นแหละเออเทศอย่างอื่นไป เมื่อรุ่นมากก็เทศอีกเด้ เทศ คำเก่านี่แหละ เหมือนกับพระพุทธองค์ตรัสกับพระอานนท์นั่นแหละ ผู้บำเพ็ญอิทธิบาท แก่กล้า สามารถจะ ยืดอายุไปอีกสักหนึ่งกัปหรือมากกว่านั้น ก็พอได้นั่นคือเทศ ตรัสกับพระอานนท์นั่นต่อไป อันนี้ครับพ่อแม่ครูอาจารย์เขาก็คือกัน พระองค์ก็เทศว่า เหลืออีก บ่หลายเด้แม่สาม เหลืออีกบ่ทอเล็บดำเด้เพิ่นว่า ก็ม่วนซะเลยมีแต่ปิติเนาะ จักเป็นหยังแล้วเหลืออยู่บ่ทอเล็บดำบ่ได้แท้ อายุธาตุขันธ์ของท่านนั่นล่ะ เหลือหน่อยเต็มที่แล้ววันต่อไป ให้ลูกเต้าทั้งหลายนี่พากันรีบเร่งทำความเพียรขึ้น ยกระดับจิตขึ้นให้มันเพิ่งตนได้ จักหน่อยนี่มุ้ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วว่าจะไปเพิ่งไผ พระธรรมคำสอนของท่านนั่นแหละ คือที่พึ่งความหมายนะ ปฏิปทาของท่านนั่นแหละ เป็นที่พึ่ง ความหมายขององค์ท่านนะนะ นั่นแหละ เอาหลวงปู่นี่ไปซ้อมสอดแจ้งสอดแจ้งเลี่ยนกันทั้งสามคืนก็มีเนาะหาละคืนเนาะ หาละช่วงเนาะ ก็เพราะท่านเขี่ยว อยากให้ได้นิสัย คนอื่นบ่รู้เด้ พระก็บ่รู้ โยมก็บ่รู้แม่ชีก็บ่รู้ว่า หลวงปู่นี่ไปเฝ้าองค์ท่านนี่สอดแจ้งสอดแจ้ง นั่งขี้หินน้ำนอนนี่บ่มีแนวปูเด้ นั่งท่าเดียวสอดแจ้งมับ ลุกขึ้นเนี่ยว่าลุกลุกพอคาดของมือนี่แต่ละแต่ละน้ำนอนของหินน่ะนะ <laughs> เสยวันต่อไป บ่มีจมบ่มีบน สอดแจ้งสอดแจ้ง หาแล้วช่วงติดต่อกันสามคืนเนาะ ท่านก็นั่งใช่แหละท่านนั่งโซฟาวะ โซฟาก็บ่มีในห้องเด้ นั่งโซฟาใหม่ หลวงปู่ก็นั่งอยู่พระลานหินจังซี่แหละ ท่านก็เทศเทศเรื่องปัญญานี่แหละเรื่องสติปัญญา ที่ท่านเน้นหนัก คือ อย่าลืมต้น นั่นแหละ อย่าลืมต้น ต้นเป็นเหตุ อย่าลืมต้น ท่านเน้นหนักมากคือต้น นั่นแหละ เมื่อได้กระเทศอย่างเดียวเนี่ย จับให้มันจับต้นให้มันอย่าลืมต้น นอกนั้นจะวางในกระซังแต่ว่าอย่าลืมต้น เขาเริ่มต้นนี่หลงสนหลงเงียนเลยเพิ่นว่าอย่าลืมต้น จับต้นให้แน่น ท่านที่ท่านที่เน้นหนักอยู่นี่นะ ให้จับต้นให้แน่นอย่าลืมต้น อย่าลืมต้นแท้ๆนั่นแหละคือท่านเน้นหนัก ก็แม่นอย่างท่านว่าอีหลีคำว่าต้นคือสัจจะนี่แหละ บ่ว่าสิสัจจะตนเองหรือว่าสัจจะผู้อื่น เว้าขึ้นแล้วก็ต้องนั่นล่ะคือต้นจับให้มัน แม่นตนเองเว้าก็คือกันแม่นผู้อื่นเว้าก็คือกัน คือคำแรกคนต่อไปนั่นแหละคือคำแรกนั่นคือต้นต้นเหตุก็หมาย เนี่ยท่านเน้นหนักมาก จับต้นให้มันบอกคำไหนก็เว้าอยู่คำเขานี่ละมันเว้าสิแม่นบ่ล่ะ ผู้นี้เว้าสิมาปวารณาวางสินี่ความหมายของเพิ่นน่ะ เน้นมันต่อไป เน้นให้ ลูกศิษย์นี่ มีสติมีปัญญา ทันเหตุทันการนั่นแหละ อย่าไปหลงต้นเพราะว่าคันหลงต้นนี่หลงส่นหลงเงียนไปเลย อย่าถิ่มต้น ทั้งที่เน้นหนักอยู่นี่แหละ เข้าใจป่ะล่ะพ่อพรหมว่าเด้ เทศไปเลยเข้าใจป่ะล่ะพ่อพรหม เข้าใจเยอะกับผม เข้าใจเยอะกับผม คือเพิ่นสร้าง ลูกศิษย์หลวงปู่นี่ แต่พวกพระพวก โยมทั้งหลายอยู่หันบ่รู้เรื่องดอกเพราะว่าคนนอนเบิดแล้วเพิ่นยังให้ ให้พระนี่ไปเอิ้นหลวงปู่ขึ้นมาวันจะไป แต่เว้นนี่เพิ่นปล่อยหลวงปู่เดินจงกรมซะก่อน พอคนนอนเบิดแล้วจังให้พระนี่ไปเอิ้น หลวงปู่ขึ้นไปเฝ้า <coughs> พุ่นเด้บ่วันธรรมดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสร้างคนนั่นต่อไป ผู้ใดสิสร้างได้ อ่าเหล็กอันใดมันดีเหล็กอันใดมันแข็งมันกล้า พอสิเป็นมีดเป็นขวานได้ องค์ท่านก็รู้นั่นแหละ ก็จังสร้างมีดให้เป็นมีด สร้างขวานให้เป็นขวานตีมีดให้เป็นมีดตีขวานให้เป็นขวานนั่นแหละ อุปมาวันต่อไป ท่านจึงเน้นหนัก อยู่กับหลวงปู่นี่ผู้เดียว นอกนั้นก็ธรรมดาวันต่อไม่มีการพิเศษนะ กับหลวงปู่นี่เรียกว่าพิเศษ นวดเส้นถวายองค์ท่าน ท่านก็ถามไปนำ นะ เข้าใจว่าละพ่อพรหมที่หลวงพ่อเทศนะ คือ องค์ท่านสิใส่ศัพท์ว่าหลวงพ่อ แทนนะ คนทั้งหลายเกินแต่หลวงปู่หลวงปู่แต่องค์ท่านว่ากับ กับหลวงปู่นี่ องค์ท่านจะว่า หลวงพ่อหลวงพ่อตลอดนะเข้าใจบ่ล่ะมันก็พ่อกับลูกคนแต่ไป เข้าใจบ่ล่ะพ่อพรหมที่หลวงพ่อเทศ บาง อย่างก็เข้าใจบางอย่างก็บ่เข้าใจกับผม เพิ่นก็นิ่งไป นิ่งไปสักหน่อยองค์ท่านก็เว้าขึ้น อย่าคิดกะสร้างเถอะพ่อผม ว่าพ่อกับลูกเว้ากันนั่นแหละ อย่าคิดกะสร้างเถอะพ่อผม คิดได้ก็หัวแตกซื่อๆล่ะ เออ เพิ่นเว้าเรื่องปัญญา โอ้ยมันซึ้งอีหลีเด้ พ่อแม่ครูอาจารย์เพิ่น สนทนานำเนาะ เพิ่นเว้าเรื่องปัญญา อย่าคิดกะสร้างเถอะพ่อผม คิดได้ก็หัวแตกซื่อๆล่ะ มันก็ซึ้งอีหลีเด้ แล้วอุปถากพ่อแม่ครูอาจารย์นี่ใกล้ชิด ใกล้ชิดอีหลีนี่คือหลวงปู่เดี๋ยวไปสำหรับ ฆราวาส เพราะว่าพระองค์ใดลูกศิษย์ทั้งหลายบ่มีองค์ใดที่ได้ อุปถากใกล้ชิดคือหลวงปู่เด้ หลวงปู่นี่พ่อแม่ครูอาจารย์เพิ่นมอบให้หมด ดูแลทั้งหมดในวัดนั่นบ่ว่าที่เป็นปัจจัยบ่ว่าที่เป็นฆราวาสญาติโยมมาทั้งไกลทั้งไกลบ่ว่าที่เป็น ภิกษุสามเณรแม่ชีในหัน องค์ท่านนี่มอบให้หลวงปู่นี่ดูแลทั้งหมด เป็นแขนขวาเลยว่าแต่ไป เป็นหูเป็นตาแทนองค์ท่านเป็นแขนขวาขององค์ท่านได้แล้วเนาะ คือไว้เนื้อเสียใจ เนี่ยว่าท่านสร้างคน ได้ผู้เดียว องค์ท่านก็พอใจ คุ้มค่าวันต่อไปได้ผู้เดียวลูกศิษย์ทั้งหลายก็ได้หลวงปู่ ผู้เดียวบ่ย่อเจ้าของเด้ตอนนั้นเป็นฆราวาสอยู่วันต่อไป องค์ท่านเอาใจใส่จนว่าลมหายใจสุดท้ายเนาะ นั่นแหละลมหายใจสุดท้ายนี่ สอนด้วยวาจาไม่ได้ท่านก็สอนทางกายเบิ่งดู สิเมตตาขนาดไหนสอนทางวาจาท่านปิดวาจาไม่พูดกับใคร ท่านก็ยังสอนทางกายเอา <coughs> สิเมตตาขนาดไหน เออ นั่นแหละท่านสอนทางกาย มาตีปริศนาธรรมอยู่ตั้งว่าโดนเด้กับคุณแม่เพิ่นมากราบมาเรา เลี้ยงพ่อแม่ครูอาจารย์เมตตาแล้ว เฮ็ดจังได๋เฮาสิตีปริศนาธรรมแตกบาดนี้ พ่อแม่ครูอาจารย์ก็จากไปแล้ว เฮ็ดจังได๋ล่ะเฮาบัดบ่มีที่ปรึกษาแล้วบ่มีที่เพิ่งแล้ว พากันคิดขึ้นเองแล้ว นั่งสมาธิเดินจงกรมพิจารณาธรรม ปริศนาธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ ขั้นสุดท้ายคือให้หลวงปู่นี่มันต่อไปนอกนั้นบ่มี ท่านปิดวาจาแล้ว ท่านปิดวาจาแล้วหลวงปู่เขาไปกราบเพิ่นเนาะ เขาไปกราบ เพิ่นก็นอนสายบ่ลงพลังอยู่เนาะ เอออยู่โรงพยาบาลเนาะ เขาไปกราบแล้วองค์ท่านก็ พอหัวหลวงปู่ไปหลวงปู่ก็ยืนขึ้นเนาะ ยืนขึ้นเทียบกับเตียงเพิ่นเพิ่นก็จับมือปึ๊บลงไปเบิ่งดูคนป่วย ขนาดนั้นแล้วเนาะ จับมือหลวงปู่ปึ๊บโลด กำเลยเนาะกำแน่นๆ เอาแห้งมาแต่ไสเนาะ หลวงปู่ก็ซ่อมอยู่ เพราะว่าหลวงปู่เคยเคยกำมือหลวงปู่ตลอดแต่อยู่วัดนะ กำตลอด จนนอนหลับจึงค่อยๆถอดมือออกอยู่วัดนะ ไปโรงพยาบาลกับมันบ่แม่นจั่งซั้นซะแล้วบัด กำปึ๊บ จักโดนเติบก็คายมือออก แล้วก็กำเข้า กำเข้าแน่นๆแล้วก็คายมือออก พอสุดท้ายกำโดนได้บัดนี้ กำโดนแล้วก็ โยนเข้าป่าเลยไหม ไวเลยขวมองค์ท่านไปพุ่นเนาะ แม่งมืดตึ๊บเลยบาดเฮา <laughs> เกาหัวยอกๆเลยแม่ปริศนาธรรมสิตีว่าจังได๋น้อ เจอน้ำตาหงหน่วยอยู่มันเถอะ ขนาดพ่อแม่ครูอาจารย์เพิ่น อ่าปิดวาจาแล้ว พ่อแม่ครูอาจารย์ก็ยังเมตตาสอนทั้งกายนั่นแหละ ก็ที่พิธีนี่น้ำตาหงหน่วยเรียนเรียน เออก็เลยกราบลาองค์ท่านนั่นแหละ เพราะว่า ถึงที่สุดแล้วนะท่านปิดวาจาแล้ว ท่านให้ปริศนาธรรมแล้วก็มาพากันมาแกะเสร็จแล้วว่า <laughs> กับคุณแม่เนาะแต่กี้เพิ่นได้บวช พากันมาแกะปริศนาธรรม ก็จึงเข้าใจว่าโอ้ยพ่อแม่ครูอาจารย์เพิ่นบอกให้จับให้แน่น จับให้มันปฏิปทาพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย จับให้แน่นจับให้มันถือให้มัน จะไปหาหลง ความหมายอะไรจึงมาตีออกจึงแกล้งเลยเด้ โอ้นี่คือปริศนาธรรม นั่นแหละ หลวงปู่ก็จึงปฏิบัติตาม สัจจะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บ่ให้คลาดเคลื่อน นะเพราะว่าได้รับเมตตาจาก พ่อแม่ครูอาจารย์จนถึงลมหายใจสุดท้ายนอกนั้นบ่มีเลยเด้บ่ว่าสิเป็นโยมเป็นพระ บ่มี นั่นแหละคือปฏิปทาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพิงได้อย่างสั้น อันนี้เอามาเปรียบเทียบกับพวกเฮาอย่าพากันประมาท เฮายังมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นที่พึ่งพาอาศัยอยู่ให้พากันสร้าง สร้างตนให้เป็นอัตหิอัตโนนาโถ คือตนเป็นที่พึ่งของตนนั่นแหละ เฮาสิหวังเพิ่งแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์จักมือหนึ่งเพิ่นกละธาตุขันธ์ไปคือกันกับเฮานี่ละนั่นแหละ คือสัตว์โลกทั้งหลายนั่นแหละคือสังขารคือกัน ขณะนี้เรายังมี พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นหลักจิตหลักใจอยู่อย่าได้พับกันประมาท อย่านัดวันประกันพรุ่ง มือนั้นก่อนมือนี้ก่อนมือนี้ยากอยู่มือนี้พระท่านว่างนั่นแหละคือความประมาท ศีลใหญ่ก่อนศีลน้อยปล่อยทิ่มนี่เรียกว่าความประมาทต้นต่อไป อะไรฉะนั้นจะพักกันประมาทให้บำเพ็ญเสมอต้นเสมอปลาย เราจะรู้หรอกว่าระดับจิตของเราเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ด้วยการบำเพ็ญด้วยการทำความเพียร ยกระดับจิตสูงขึ้นสูงขึ้นจนรู้ว่า ตนเองเนี่ยก้าวเข้าสู่พระอริยะ สั้นต้นได้แล้วคนละ คือตนเองสิรู้เองในการ บำเพ็ญ ตนเองสิรู้เองในการบำเพ็ญว่า ขณะนี้ ระดับจิตเราอยู่ชั้นไหน เราเนี่ยจะรู้บ่บ่แม่นคือโลกเขา โลกเขานี่แต่งตั้งให้กันแม่นบ่ล่ะเรียนเอา แล้วก็แต่งตั้งให้กันสมมุติให้กันว่า ได้พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ไป นั่นคือการเรียนเอานั่นเป็นโลกมันจะไป เป็นโลกไม่ใช่ธรรมไม่ใช่ศาสนาไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า ศาสนาพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นปัจจตัง คือ ผู้ปฏิบัตินี่แหละ จะรู้เองเห็นเองหายสงสัยไม่ได้ถามใคร นั่นคือธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นปัจจตัง ผู้ปฏิบัติผู้บำเพ็ญนั่นแหละ จะรู้แจ้งเห็นจริงหายสงสัยไม่ได้ถามใครความหมายนั่นนะเขาว่าเป็นปัจจตัง นั่นแหละ คือหายสงสัยเข้าถึงศาสนา ตีแตกหมด กายทั้งกายจิตทั้งจิตตีแตกหมดแล้ว จึงว่าหายสงสัยนั่นแหละเป็นปัจจตังไม่ให้ใครมาสมมุติให้ ไม่ให้ใครมาแต่งตั้งให้ เราเนี่ยรู้เองเห็นเอง นั่นแหละไม่สงสัย มันก็จบเพียงนั่นนั่นแหละเออ คือการปฏิบัติ แต่เฮาพอถึงนั่นกะ บำเพ็ญไปเป็นได้คือกันอันนี้หลวงปู่อธิบายให้ฟัง พูดถึงทางเดินต่อไป ทางเดินก้าวขึ้นไปก้าวขึ้นไปนั่นแหละ มันทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องเกิดจากต้น เกิดจากพื้นจากฐานเกิดจากต้นจากพันธุ์นั่นแหละซะก่อน ปัจจุบันก็จะคอยเจริญเติบโตไปทุกสิ่งทุกอย่างจากน้อยจึงจะเป็นใหญ่เป็นโตขึ้นไปนั่นแหละ คือกันเฮาปฏิบัติธรรมก็คือกัน อ่าก็จากเบื้องต้นขึ้นไป นี่แหละเบื้องต้นก็อย่างหลวงปู่อธิบายมานี่แหละ มีการทำทานมีการรักษาศีล คือฐานะของเราศีลห้า เป็นนิจศีลอุโบสถไม่ขาด นี่พูดถึงว่าภูมิพระอริยะวันต่อไป แต่เขาเป็นปุถุชนอยู่ก็ศีลห้าไม่ขาด มันก็สิเจริญขึ้นเจริญขึ้น เข้าถึงพระรัตนตรัยเข้าถึงพระไตรสรณคมนั่นแหละ เรียกว่าภูมิจิตเท่านี้ ก้าวเข้าสู่พระอริยะ นั่นคือเคียงวัดให้เข้าใจ ถ้าเราขึ้นถึงพระรัตนตรัยขึ้นถึงพระไตรสรณคมแล้วก็ ไม่ต้องไปถามใครนั่นแหละคือ ภูมิพระอริยะบุคคล ชั้นต้นแน่นอน เป็นเครื่องวัดเป็นเครื่องอยู่ไม่ต้องไปให้ใครสมมติให้ ไม่ต้องไปให้ใครพยากรณ์ให้ เราเนี่ยจะรู้ชัดเจนเพราะเรามีเครื่องวัด เราเนี่ยมีเครื่องวัดชัดเจน เครื่องวัดก็อย่างหลวงปู่อธิบายมานั่นแหละ คุณสมบัติห้าประการ พระไตรสรณคมก็อยู่ในนั่นศีลห้าก็อยู่ในนั่น อยู่ในคุณสมบัติห้าประการนั่นแหละ มีคุณสมบัติครบห้าประการแล้วก็ มั่นใจได้เลยว่าเราเนี่ยเป็นพระอริยบุคคลสั้นต้นแน่นอน ไม่เกินนี่ คือสั้นต้นนะ